สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ากลับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่แปดเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ากับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่เจ็ดจ้าสำหรับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่เจ็ดเนาะจ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแนวทางหลุดไปเนาะจ้าทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้ารอบเช้าให้เก้าแปด แปดนี่มาในรอบบ่ายเนาะจ้าแปดแปดเนาะจ้าส่วนรอบบ่ายให้หกหกหกก็มาในรอบเช้าเนาะจ้ามาเบิดเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าแปดแปดหกหกเนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้าสำหรับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่เจ็ดจ้าสำหรับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่แปดเนาะจ้าก็ชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับนิเคอิวันที่แปดรอบเช้าจ้ามื้อนี้จอยให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็เก้าจ้ารอบเช้าเด่นศูนย์เก้าลูด ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เมื่อวานศูนย์หนึ่งออกไปแล้วเนาะจ้ารอบเช้าศูนย์หก ศูนย์แปดจ้าศูนย์แปด เก้ามีเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สำหรับรอบบ่ายวันนี้อยู่ที่เด่นสาม แล้วก็สองลูดจ้ารอบบ่ายสามสองลูดสามีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก เมื่อวานสามหาออกไปแล้วเนาะจ้าสามแปด สามเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองแปดจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าถ้า พี พี เอฟ ซี มักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า รอบบ่ายสามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สองศูนย์ สองห้า สองแปดจ้า สำหรับรอบเช้าเก้าห้า เก้าสาม เก้าแปดจ้ะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก อย่าลืมเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะจ้า คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อๆไปจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า